ลองสังเกตดูว่าผู้หญิงที่คุณสนใจชอบผู้ชายแบบไหน แล้วค่อยๆ ปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้าใกล้เคียงแบบนั้น แต่จำไว้ว่าความรักและการแต่งงานไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะคะ ความเข้าใจ ความซื่อสัตย์และความรักก็สำคัญไม่แพ้กัน ถ้าอยากทำความรู้จักผู้หญิงรวยๆ ลองไปในที่ที่ผู้หญิงรวยๆ ชอบไปเที่ยวอย่างร้านอาหารหรูๆ หรืองานอีเวนต์ต่างๆ ก็ได้ค่ะ
มีวิธีจีบคนรวยไหมครับ ขอสูตรหน่อยสักสี่ห้าข้อ
จีบคนอนวย อืม เรื่องนี้ต้องใช้ทั้งศิลปะและกลยุทธ์นิด
มันได้ยิน
จริงค่ะ การจีบใครสักคนก็เหมือนศิลปะอย่างหนึ่งแหละค่ะ ต้องใช้ความเข้าใจและใส่ใจในรายละเอียด แต่ว่าคุณไม่ควรจดจ่ออยู่แค่เรื่องฐานะทางการเงินของคนอื่นมากเกินไปนะคะ ความรักที่ยั่งยืนควรจะมาจากความเข้าใจและความรักที่แท้จริง ไม่ใช่แค่เรื่องเงินเงินทองทองค่ะ
คุณคิดว่าหน้าตาแบบผมจะมีโอกาสได้แฟนรวยไหม
จริงๆ แล้วเรื่องแบบนี้ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะคะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับหน้าตาอย่างเดียว
มึงอย่ากวนตีนตี
คุณสมบัติอื่นๆ อย่างเช่น
มันก็บอกนะ
นิสัยใจคอ ความสามารถพิเศษ หรือแม้แต่ความมั่นใจในตัวเองก็มีส่วนสำคัญเหมือนกัน ถ้าคุณมีนิสัยดีเข้ากับคนง่ายและมีความสามารถพิเศษอะไรสักอย่างก็อาจจะดึงดูดผู้หญิงรวยๆได้เหมือนกันนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะ ความรักและการแต่งงานไม่ใช่แค่เรื่องเงิน เงินทองทอง ความเข้าใจความซื่อสัตย์และความรักก็สำคัญไม่แพ้กัน
อืมก็ดีดีมากดีมากเลยครับ ผู้ช่วยดีมากเลย อยากรู้อีกอย่างหนึ่ง เอ่อเราควรประกอบอาชีพอะไรในยุคนี้สมัยนี้
ดีใจจังที่ชอบค่ะ ยุคนี้มีอาชีพให้เลือกเยอะแยะเลยครับ แล้วแต่ว่าคุณสนใจอะไรเป็นพิเศษ อย่างถ้าชอบด้านเทคโนโลยี อาชีพที่เกี่ยวกับการพัฒนาซอฟต์แวร์หรือวิเคราะห์ข้อมูลก็กำลังมาแรง หรือถ้าชอบงานสร้างสรรค์อาจจะลองเป็นนักออกแบบกราฟิกนักเขียนหรือแม้แต่สตรีมเมอร์ก็ได้ ถ้ายังไม่รู้ว่าชอบอะไร ลองสำรวจตัวเองดูสิคะว่าสนใจอะไรเป็นพิเศษ แล้วค่อยหาข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพที่เกี่ยวข้องดู มีอะไรที่คุณสนใจเป็นพิเศษไหมคะ
ผมสนใจอาชีพก่อสร้างเขาชอบก่อสร้างกันประเทศไทย ดีไหมอาชีพก่อสร้าง
อาชีพก่อสร้างก็ดีเหมือนกันค่ะ ถือว่าเป็นอาชีพหลักเลยก็ว่าได้ เพราะบ้านเราก็ยังต้องการการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอยู่เรื่อยๆ แต่การก่อสร้างเนี่ยต้องใช้แรงงานเยอะ และบางทีก็ต้องทำงานในสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างลำบาก ถ้าคุณสนใจอยากเป็นช่างฝีมือ ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะคะว่าต้องเรียนอะไรบ้าง หรือถ้าอยากทำงานด้านอื่นๆของการก่อสร้างก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมดูค่ะ